อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ ArrChannel Red Devil มามาวันนี้เพื่อนๆพี่ๆกินกาแฟกันครับ กาแฟอินทนิลเพื่อนๆพี่
ไม่ไม่
ๆอเมริกาโน่ร้อนครับอินทนิลครับอินทนิลปั๊มบางจากทั่วประเทศ
นะ
กาแฟอินทนิลขนมปังกระเทียมเพื่อนๆพี่ๆขนมปังกระเทียม
เขาโอนไปตั้งเยอะ
ขนมปังเนยนมครับเนยนมสมัยเด็กน้อยกินแบบนี้เลยเพื่อนๆพี่ๆเนยนมนะนะอินทนิลนะอินทนิลปั๊มบางจากทั่วประเทศ มื้อเช้าวันนี้เพื่อนๆพี่ๆ
แต่มันรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องส่งตามลิงก์ให้
ปังเนยนมครับ
ก็
อืม
ก็บอกว่ามาเอาได้โทรศัพท์ รีบบอกบอกผ่านไว้ว่าไม่ให้เข้าโทรศัพท์
ขนมปังกระเทียม
นะ โทนี่เป็นใคร
อืม
โทนี่เป็นใคร เป็นเพื่อนที่เพื่อน
กรอบๆมีรสชาติเนยรสชาติกระเทียม มีรสเค็มนิด
ต้องต้องต้องโยงกับหาข้อ
ๆเค็มๆหวานๆอร่อยดีเพื่อนๆพี่ๆ
ก็ไม่ใช่ ก็นั่นแหละถ้าถ้าเราส่งข้อมูล ถ้าเข้ามาคุยแล้วจะเอาข้อมูลนะ ว่าใช่ก็รีบทำให้เลย เออ บอกผ่านแล้วรีบได้ทำให้รีบเข้ามาแล้วก็รีบทำ คน คนที่ทำดีน้อยไม่ได้รู้น้อยอะไรเลย
มื้อเช้าง่ายๆ
อืมก็เดี๋ยวต้องโทรศัพท์คุย บอกว่าบอก
อินทนิลทั่วไปเลยปั๊มบางจากทั่วไปเลย
บอกว่าเอาโทรศัพท์คุยแล้วก็ทำแล้วก็ส่งให้เข้ามาคุยเลยเวลาขอข้อมูลยังไงบอก โทนี่โทนี่เป็นใครอะโทนี่ โทนี่คือของเพื่อน
กรอบๆ ขนมปังกระเทียมกรอบๆ กาแฟรสชาติดี อเมริกาโน่เข้มๆ ปลายฝนต้นหนาวครับ ปลายฝนต้นหนาวแล้ว ฤดูการท่องเที่ยว ภูเขาขึ้นดอยขึ้นภู อากาศหนาวมาเยือนเพื่อนๆพี่ๆ กรุงเทพก็เริ่มมีลมหนาวๆนะครับ ลมหนาวเริ่มมานะครับ ตอนเช้าๆเอ่ย ช่วงเย็นๆเอ่ย ลมหนาวเริ่มมา ช่วงนี้จะมืดไวมาก หกโมงจะมืดมากๆเพื่อนๆพี่ๆ หกโมงครึ่งนี้มืดแล้วนะครับ ดีเลย อ่ะ มาเพื่อนๆพี่ๆ มื้อเช้านี้ครับ อเมริกาโน่ร้อนครับ อเมริกาโน่ร้อน ขนมปังกระเทียม ขนมปังเนยนม ณ อินทนิล เพื่อนๆพี่ๆ อินทนิล ปั๊มบางจากครับ มีทั่วประเทศไทยเพื่อนๆพี่ๆ อร่อยมากๆ มื้อเช้าง่ายๆครับ มา พร้อมลุยงาน ยาวไปยาวไป มา พร้อมลุย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ซับสไครบ์ด้วย ใบมะกรูดด้วยนะจ๊ะ